วันนี้ได้ยินข่าวจะมีการเปิดตลาดนัดวัวควาย ตลาดนัดโคกระบือครับ บ้านผมจะมีการเสนอราคาซื้อวัวซื้อควายกัน เจ้าของควายเจ้าของวัวก็มาเจรจาไม่มีพ่อค้าคนกลาง ครับวันนี้จะมีการเปิดตลาดนัดวัวควายทางการเมือง ไม่ทราบที่ไหนนะครับ คงเป็นข่าวข่าวกันอยู่ ฝากกรอนไปหากันแล้วกันนะครับ ฝากกรอนไปหาตลาดนัดวัวควาย ซึ่งจะเปิดในวันนี้ครับ ได้เวลาเปิดตลาดนัดวัวควาย มีวัวหญิงควายชายเรียงรายสลอน ประมูลขาดจากผู้แทนราษฎร น้ำเน่าท่วมนาครการเมืองไทย เพลิดเพลินสนุกสนานขานราคา หมดคุณค่าศักดิ์ศรีมีที่ไหน ฝนตกเหล่าขี้หมูก็ไหลไป เปล่าประกาศความจันไรให้การเมือง เปล่าประกาศความจันไรให้การเมือง ไปดีครับ ให้ซื้อขายกันคล่องนะครับ ไปแล้วอย่ากลับให้กลับมาอย่ากลับมาให้ประชาชนเห็นหน้าอีกอย่างเด็ดขาด <laughs> ตลาดนัดโคกระบือ